รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มีอะไรวะเพื่อน ทำอะไรอยู่วะ ทำงานรับจ้างวะเพื่อน
ทำงานแค่เนี้ยจะได้ตังค์เหรอ
ได้สิวะ งานกระจอกไองานแค่เนี้ยมันจะได้ตังค์สักกี่บาทวะ
เรามีข้อเสนอให้เพื่อน งานง่ายๆ รายได้เยอะ เพียงแค่ส่งของให้เรา เอาเงินไปใช้ก่อน
ไม่เป็นไร
เอาไป เอาไป
เราไปกันนะเพื่อน
ไปก่อนนะเพื่อน
ท็อปท็อปท็อปนายเป็นไร
ไม่ได้เป็นไร
ถ้าเธอมีปัญหาอะไรปรึกษาเราได้นะ ก็เราเป็นเพื่อนกันนะ
จ้าเมื่อวานเพื่อนบอกว่าให้เราทำงานง่ายๆรายได้ดี
แล้วงานอะไรล่ะ
เขาบอกว่างานส่งของ
เราว่ามันเป็นงานไม่ดีแล้วแหละ
แล้วเราจะทำไงดีล่ะ
ก็เราไปปรึกษาครูดีกว่า ป้า
เฮ้ยท็อปงานที่ให้ทำเป็นไงบ้างวะ
ถ้าเกิดเธอหลวมตัวเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด อนาคตของเธอก็มีแต่คุกกับคุกเท่านั้นเอง
ไม่ว่ะเราไม่ทำหรอก อ่ะเราคืนเงิน
แล้วจะเสียใจ
ท็อปท็อปท็อปนายรู้ไหมว่าเพื่อนเธอโดนตำรวจจับเมื่อคืน
ฮะ จริงเหรอ
ดีแล้วแหละที่เธอไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับไอ้ยานรกนั้น
ขอบใจเพื่อนมากนะ นี่ถ้าเราไม่ได้ปรึกษาครูกับเพื่อน เราคงอยู่ในคุกแน่นอนเลย
อืม ไม่เป็นไรเพื่อน เรายินดี
จ้า เมื่อวานเพื่อนให้เราทำงานบางอย่าง จำไม่ได้
เห็นบอกว่ามันได้แล้วเมื่อกี้ เอาไหมเอา
เองอ่ะใช่พี่ของ
โอ้มาแปลงร่างเป็นเขา
นี้
โอ้มาแปลงร่างเป็นเขา
แบบปลอมตัวได้ไปแล้วอี
ซ้ำ
ดีแล้ว ดีแล้วแหละที่เธอไม่ไป
เออ
ว้า
นี่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ ปรึกษากับเพื่อนเราคงได้เข้าคุกแน่นอน